นี้อะไรมาครับผม
อันนี้ต้
ต้นพันธุ์
นพันธุ์แบบ DPD บาฮีเหลืองครับ DPD
ครับผม นี่นะครับก็ ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับต้นพันธุ์มาแล้ว ใครสนใจมารับที่สวนนี้ได้เลยครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดงจำปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อสมบูรณ์ครับสวัสดีครั
คร บสวัสัดีครับผม
บ วันนี้เรามาสวนธนภูมิเนาะ
ครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เปิดสวนเป็นทางการใช่ไหมครับ
ครับก็เปิดขายเป็นทางการมื้อแรกครับมื้อนี้
เปิดเป็นทางการมื้อแรกนะครับ
ครับผม
โอ้โห อันนี้ บาฮี DPD
ครับ
เนาะ
แบบ DPD
ครับ ทยอยส่งแล้วมันบ่ครับเนี่ยช่วงนี้
ครับก็สิเริ่มทยอยส่งลูกค้าคือเริ่มส่งมือ
ครับ
วันที่ 7สิเริ่มทยอยส่งลูกค้า
อ๋ออายุก็เริ่มได้แล้วเนาะแต่ว่า
ครับ แต่นี่
มันเป็นปัญหาเนาะปีนี้เนาะ
ครับแต่เหลืองซ่า
ครับ
แต่นี่ผสมวันที่ 20แต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ยังเหลืองมาท่านเหมือดเลยครับ
ครับผม
ใกล้ที่ 5 เดือนละ
ครับผม อู้นี่ นะครับ งามครับเปิดเบิดแล้วครับงามครับวิลิ นี่ครับ อันนี้พร้อมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเซลฟี่แล้วมั้งครับเนี่ย
ครับ อยู่นี่จะมีจุดคัดกรองให้บริการพร้อม
อ๋อครับผมก็มีจุดคัดกรองข้างหน้า
ครับ
อ๋อก็คือมีเครื่องวัดไข้เนาะ
เครื่องวัดไข้เจลล้างมือ
เกี่ยวล้างมือ
กากครับ
ครับผม
มีไว้บริการ
ครับผม มีพันธุ์มาใหม่มั้ยครับพ่อ
ครับตอนนี้ก็มีต้นพันธุ์เข้ามาแล้วนะครับมีทั้งแลบ UAE กับ DPD
ครับ
บาฮีแดงกับมีนะครับ
โอ้ย พ่อบอกราคาได้พ่อ
ก็อยู่ บาฮีเหลืองก็อยู่ 2,300 ครับอันของ
ครับผม
UAE
อ๋อ
2,200 บาฮีแดงนี่ 7,500 ครับ
ครับผมเกลือบาฮีแดง 7,500
ครับ
บาฮีเหลือง UAE 2,200
ครับ ครับ
บาฮีเหลือง DPD 2,300
ครับ
อ๋อครับผม ก็อันนี้ก็เป็นราคากลางๆเลยนะครับนี่
ครับก็เป็นราคาขายทั่วไป
ครับผม
ครับ
เอ๊ะต้นพันธุ์นี่ถ้าพี่น้องต้องการนี่คือมาซื้อได้เลยมันบ่ครับ
มาซื้อได้เลยครับใครบ่สะดวกมากก็ให้ส่งให้ก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่า เขาเอาสต็อกมาไว้ที่สวนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป็นบ่ครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้ โดยที่ไม่ต้องรอเวลามารับเองเลย
ครับ
เป็นบ่ครับ
ของกับมีอยู่แค่200กว่าต้นครับ
ครับผม
ใคร ต้องการจะ บ่ฟ้าวได้ครับ
ครับ
อย่าหาบ่ทัน
อ๋อจำนวนจำกัด
ของอาจจะบ่คู่กัน
อ๋ออาจจะบ่คู่กัน
ครับ
นะครับผม สามารถมาเอาที่หน้าสวนได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วผลผลิตนี่แหละครับมาซื้อที่หน้าสวนได้เลยบ่
จากเมื่อนี้ไปกับมีขายทุกมื้อครับมาซื้ออยู่หน้าสวนได้เลย
มีขายทุกมื้อ
ครับ
ก่อนที่ซื้อเขามาซิมในสวนก่อนได้บ่
ครับซิมสดๆจากช่อเลยครับหรือว่าสนใจช่อใดว่าแซ่บเอาช่อนี้ละก็ตัดให้ได้
ตัดไปเลย
ครับ
อ๋อ อ่ะ ตอนนี้เป็นทางการแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เปิดเป็นทางการแล้ว
ครับ
เปิดราคาเป็นทางการเลยอ่ะ
เขาก็จะเป็นขายใส่รวมไปเลยนะครับโลละ350
350
คันผู้ใดอยากได้ลูกใหญ่ให้เขาคัดให้ก็เป็นราคาโลละ400
400 อ๋อก็คือ
ครับ
เขาต้องใส่ คนงานเพิ่มขึ้นเนาะเขาเพิ่มขึ้นอีกแค่50
ครับ
บาทเนาะแล้วเขาได้ไส้ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ ก็ถ้า ค่าไซส์ก็350นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่าส่งล่ะครับ
ค่าส่ง50 บาท1 กิโลก็ 50 บาท2
50 บาท
โลก็50 บาท5 โลก็50 บาท
10 โล
10 โลก็50 บาทครับ
โอ้โห อันนี้ถือว่าเหมาค่าส่งไปเลย
ครับ
โอ้โหเหมาค่าส่งไปเลย 50 บาท
เหมาราคาเดียวเลย ครับ
สั่งกิโล ก็50 บาท
ครับ
โลเดียว50 บาท10 โลค่าส่งก็50 บาท
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับโอ้โห นี่นะครับ เปิดสวนเป็นทางการนะครับสวนนี้เปิดที่ราคา350 บาท เนาะ
ครับ
โอ้โหนี่นะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ ทั้งหมด2แปลงรวมกัน
ครับ
เท่าไหร่ครับผม240 ต้น
ครับปีนี้ออกผลผลิตอยู่ประมาณ100
ถึงไหม
ต้นมีอยู่ประมาณ
ออก 100 ต้น
1,100 ตันครับ
1,100 จันโอ้โห
ครับเพราะว่า ชุดแปลงไม้มันยังต้นน้อยอยู่ครับออกมาหลาย
ครับ 1,100 จันตีคร่าวๆสัก8 ถึง 10 ตันได้ไหมครับ
ก็อยู่6 ถึง 8 ตันเนี่ยแหละครับ
6 ถึง 8 ตันอ๋อเพราะว่ามันออกปีแรกด้วย
ครับ ครับ
จันก็ไม่ใหญ่มากเนาะ
ครับ
แต่ว่าชุดนี้ ของแปลงนี้40 ต้นนี้ จันใหญ่นะครับเนี่ยจันใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ แปลงนี้ก็คร่าวๆไว้ประมาณ4 ตันนะครับก็ขาด
4 ตันเนาะ
ครับ
โอ้โห นี่ครับ ดูนะครับ เพื่อนๆมา ชิมช็อปแชะได้นะครับผมส่วนนี้อยู่ห่างอำเภอหนองบัวแดงแค่2 กิโลนะครับ
ครับ
ไปทางเกษตรสมบูรณ์เนาะ
ครับ
อยู่ติดหน้าทางเลยใช่ไหมครับ
อยู่ติดครับติดถนนดำเลยครับมาถึงซ้ายมือเลยครับออกจากตลาดมา2
ติดถนนดำ อ๋อ
โล
ครับผม เปิดมาแล้วราคา โดนใจราคาโดนใจนะครับผม จะสั่งออนไลน์ ก็เหมาจ่ายไปเลยค่าส่ง50 บาทจะสั่งกี่โลก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
โลเดียวก็50 บาท10 โลก็50 บาทนะครับผม
ครับ
มาได้นะครับส่วนนี้ ช่วงนี้มาตรการเนาะพ่อเนาะมาตรการโควิดเนาะเขาก็มีเจลล้างมือ มี
ที่วัดอุณหภูมิ
ที่วัดอุณหภูมิเนาะแล้วก็
มี
สามารถ ลงชื่อเนาะลงชื่อและเบอร์โทรเป็นไทม์ไลน์ไว้เนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับมีมาตรการนะครับส่วนนี้ มาเราไม่ต้องห่วงนะครับปลอดภัย 100% เพราะเรามีมาตรการนะครับส่วนนี้ ปกติก็ใส่แมสอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเรามาถ่ายทำนะครับเราขออนุญาตเปิดหน้านิดนึงนะครับผมแต่ว่าคนถ่ายนี่ก็ยังใส่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ละเมิดกฎหมายนะครับเราทำตามกฎระเบียบของบ้านเมืองนะครับส่วนนี้ดูจุดไหน นะครับ
อยู่ ห่างจากตัวอำเภอหนองบัวแดงมาทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ครับ
2 กิโลเมตรจากแยกไฟแดง
2 กิโลเมตร ครับผม
อยู่ซ้ายมือเลย
ครับคันท่ามาจากเกษตรสมบูรณ์
ถ้ามาจากเกษตรสมบูรณ์กับก่อนถึงบ้านลาดดำเนินครับทางขวามือ
ครับ ขวามือเนาะ
ครับ
ครับผมการอยู่แทบจะหลังแรกๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อ
0990398484
ครับ Facebook เหรอครับหรือ
เฟซบุ๊กกับสวนธนภูมิอินทผลัมครับ
ครับผม คันท่า เขาเปิดราคานี่มาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คันท่าทรงนี่รับรอง ได้ถูกกว่านี้แน่นอนแม่นบ่ครับ
ครับสำหรับแม่ค้าที่มารับไปขายต่อเนี่ยก็ ติดต่อโดยตรงเลยครับโทรมาได้ครับเขาจะมีราคาแม่ค้าให้
ครับ ครับ
นะครับ
มีราคาไหมค่าให้เนาะโอ้โหสุดยอดนะครับ
ครับ
อันนี้ราคาหนาส่วนเขาเปิดมาโดนใจขนาดนี้ราคาส่ง ต้องถูกกว่านี้แน่นอน
ครับ
นะครับผมติดต่อมาได้ครับสวนนี้ นะครับสวนธนภูมิอินทผลัมเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เมื่อนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อสมบูรณ์อีหลีนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมสวนอีกเที่ยวนึงนะครับมาเปิดเป็นทางการนะครับสำหรับเมื่อนี้นะครับ เปิดยาวไปถึงเมื่อใดครับผม
ถึงวันที่20 สิงหาเลยครับ
โอ้20 สิงหาหรืออาจจะเลทนิดๆเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับเมื่อนี้ต้องขอบคุณอีหลีครับขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับ
บ
ปลูกได้เลยแล้ว
อันนี้อะไรครับ
ปลูกลงดินได้เลย
โอ้นี่บ้าฮีแดงใช่ไหม
อันนี้บาฮีแดง
ใบฮีแดงเหรอครับโอ้โห
โอ้ยตัวละเท่าไหร่นี่
เท่าไหร่
7,500ครับ
7,500
เหมาไปแล้วครับ4
7,500
ต้นสำหรับอันครูดารา
หนาวเลยครับ
โอ้ยนี่ครับ
หนาวเลยหนาวเลย
ครูดาราซื้อไปเพิ่มที่สวนมีแต่
สวน
บาฮีเหลือง
ครับนี้คูดารานะครับเอาไป
สี่ต้น
4 ต้นนะครับ ต้นละ 7,500 บาทนะครับ
ถ้าบอลนี่แค่
ขนาดไม่ได้จองนะครับเนี่ยมาตัดไปเลยครับผู้ใดต้องการต้องรีบๆหน่อยด้วยครับ
อันนี้บาฮีแดงไปแล้ว4
สินค้ามีบ่หลายครับปีนี้
ต้น
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ บ่ต้องจองครับผมขี่รถเข้ามาเอาเลยจองเดียวประทันครับผม นี่นะครับไปแล้ว4 ต้นนะครับบาฮีแดง บาฮีแดงรหัส136ใช่ไหมครับ
แรงนี่แหละ 13
เนาะนี่นะครับ โอ้อันนี้ก็ได้
ห่างกันเดือนกว่า
ครับ ให้กันเดือนกว่า
ในต้นเดียวกัน
ครับ แสดงว่าปีนี้ขายยาวๆเลยบ่ครับพ่อ
ขายยาวเลย
แต่ว่าปัญหาคือว่าเราบ่ได้เงินก้อนเนาะ
ครับ
เราบ่ได้เงินก้อนแต่ว่าได้ขายยาวๆครับปีนี้
ทยอยขายไปเรื่อยๆปีนี้ ระยะผสมอยู่สวนปีนี้ ห่างกัน60มื้อเริ่มผสม28
ครับ
มกรา
ครับ
ไปผสมเสร็จวันที่30 มีนาคม
ครับ